ปรากฏว่ามีงานกีฬาสีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เด็กๆเขามีอาการแปลกๆกันพากันร้องห่มร้องไห้เลยนะ แล้วเป็นกันหลายต่อหลายคนด้วยนะ อาการแบบนี้เขายังงงเขายังสงสัยกันอยู่ และเขาบอกว่าที่นั่นน่ะมันมีจอมปลวกด้วย จะเป็นไปได้ไหมมีคนไปล่วงเกิน เช่นไปฉี่หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ลงพื้นที่ไปดูหน่อยค่ะ คุณผู้ชมดูสิ เนี่ยในงานกีฬาสีอะค่ะ
เป็นหลายคนเลยนี่
เป็นหลายคนเขาบอกอุปทานหมู่หรือเปล่าที่เราเคยได้ยินกันนะนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
เนี่ยชักดิ้นชักงอร้องเสียงหลงเลยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบนั้นน่ะ ดูสิ เนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำอยู่จุดปฐมพยาบาลก็มาช่วยกันโอ้ยดูอาการคนนั้นยังไม่เสร็จต้องไปดูอาการคนนี้อีกนิมนต์พระมาด้วยนะคะนี่คือพระมาถึงปุ๊บรดน้ำมนต์ให้เด็กอะที่เขาลงไปดิ้นไปกองแล้วก็ร้องห่มร้องไห้แบบนั้นคือคลิปนี้ค่ะในเพจท่านเปาเอามาแชร์แล้วก็เขียนข้อความว่าขนลุกกลางงานกีฬาสีไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะ
ครับ
หยุดกิจกรรมกลางคันเลยนะคะแล้วเด็กๆหลายคนก็เป็นแบบนี้ละค่ะ มีอาการผิดปกติกรีดร้องแล้วเป็นพร้อมๆกันหลายคน ต้องรีบนำตัวไปยังจุดปฐมพยาบาลกันไม่รู้จะช่วยใครก่อนดีอะดูสิมีคนเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเด็กบางคนเขาแอบไปปลดทุกข์ ลักษณะไปถ่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่าใกล้ๆกับจอมปลวกแถวสนาม
อืม
ทำให้หลายคนโยงใยไปว่าเฮ้ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะก่อนหน้านี้มีคนไปลบหลู่หรือเปล่าจอมปลวก
อาถรรพ์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิสุดท้ายในทางโรงเรียนเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วเด็กไม่หายทีอ่ะก็เลยไปเชิญพระนิมนต์มามาปัดเป่าแล้วปรากฏว่านักเรียนพอได้การปัดเป่าได้น้ำมนต์ไปอาการดีขึ้นแฮะ
จริงเหรอ
โอ้โหเรื่องนี้คนในโลกออนไลน์เขาก็เลยเสียงแตกส่วนใหญ่มองบอกว่าอุปทานหมู่ พอเห็นเพื่อนทำก็ทำตามกลัวจะแปลกแยกบางคนเนี่ยเขาไปจับสังเกตไงมีการชำเลืองชำเลืองมองเพื่อนด้วยอะ
อืม
ว่าเอ้ยเพื่อนอาการเป็นยังไงอะแล้วก็นอนรอน้ำมนต์แล้วก็ค่อยๆหายพร้อมๆกัน
เหรอ
โอ้เขาบอกถ้าเป็นสมัยก่อนนะจะได้มีเรื่องเล่าไงถ้าเป็นสมัยนี้ละเอามีคอนเทนต์ไง
อุ้ย
เขาคิดได
จริงเหรอ
้ เออบางคนก็บอกปล่อยให้ตากแดดร้อนๆสิเดี๋ยวก็หายเอง
อุ้ย
บางคนบอกจอมปลวกไม่ได้มีอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์เลยแถวบ้านไหนมีจอมปลวกใกล้ๆก็ทำลายด้วยซ้ำไม่งั้นบันดงบันไดบ้านห้องนงห้องน้ำไปหมด
อืม
อ่าบางคนเขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าเคยไปทำงานบรรจุใหม่ๆเคยเจอแบบนี้มาเกือบสามสิบปีแล้ว
อืม
อ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ
อืม
แต่เป็นหลายคนนะ
เออคุณตีบอกอุปทานหมู่
อืม
นี่
วุ่นวายไปหมด
บางคนบอกฮาดีเนอะพี่ดนัย
อืมฮะ <laughs> อ่ะหลากหลายนะครับ